อืม
เราพ่นสีเสร็จเรียบร้อย ครับผม แต่สติกเกอร์เทปเนี่ยเราปิดนี่แต่เราไม่แกะออกนะเราปล่อยไว้อย่างนี้แหละ อ่ะเราก็มาแกะ ปุ๊บ ปุ๊บ
ทิ้งถังขยะเนาะ ถุง
ฉีดสเปรย์นะ ฉีดสเปรย์ปั๊บนะ อ่ะเราก็มาเลยนะครับผม จะมีน็อตขันอยู่สองสองตัวแค่นั้นเอง ด้านล่างกับด้านบนทางนี้ครับ อ่ะเราคล้องที่ด้านล่างก่อนนะ อ่ะทำไมมันสูงกว่าเลย เอาแล้ว ด้านบน ติดสายไฟด้านล่าง
เอาออกดีสายไฟนานๆมันโดนสายไฟด้านล่าง
จะออกไปทางไหนอ่ะ
ดันลงข้างล่างใต้
ไม่ได้ก็อยู่ของมันอยู่
ถังโมแบะโมเบตอะ
ไม่ได้มันก็อยู่ของมันอย่างนี้แหละ นี่มันโดนตรงโดนกาวตรงนี้ ใส่กาวอืม อืมได้แล้ว จระบีใส่หน่อยนะ ไม่ค่อยรีบ
ทำไมฝั่งนั้นสนิมกินเต็มเลยเนี่ย ฝากระโปรง มันจอดไว้นานไง แล้วก็
ไม่มา
แล้วมั้ง
อ่ะนี่เราขันแน่นแล้ว ขันแน่นไม่ใช่โดนแบตเบียดนะ
เอ้าทำไมตัวเองมันเอียงลงวะ
เอียงแบบนี้เลย
มันต่ำลง
อ่ะทีนี้เราก็มาใส่ ตัวล็อกเราเหลืออยู่ข้างเดียวนะ
กรอบหมดแล้ว โดนหม้อแบตกิน
โดนน้ำกรดกิน
โดนน้ำกรดหม้อแบตกิน
ดันเข้าได้ไหม ไม่ได้ โอเคดันเข้าล็อก
กดลงก่อนดิ ค่อยดันเข้า
อืม
ไม่มิดล่ะ
หืม ก็มิดเท่านี้แหละ
ยางโผล่อย่างนั้นเหรอ
เออ ก็มีเท่านี้แหละ ทีนี้เราก็จะมีฝาครอบมาใส่ นี่ฝาครอบเราออกแบบมา นี้ ดูน่าจะให้มันยาวๆถึงพื้นนะตอนนั้น
อืม ไม่ตอนนั้นก็มันก็ยาวนั่นแหละ แต่ว่า ก็ไปตัดเอาเยอะไง นี่นี่หักตรงนี้ลงดิ ยาวฝั่งนี้ได้ไหม มันต้องหัก หักบี้ไว้ก่อน นั่นแหละ
นี่แหละ
อืม
ก็ถึงอยู่นะได้เยอะ
ยาวอยู่ประมาณเนี้ย แต่มันก็เด้งออกมา
ไม่ได้โดนแบต
สั้นเกิน
โดนแบตเนี่ยมันก็เบียด
กดลงให้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง
ยุบเยอะๆ
เราต้องกางตัวนี้ก่อน กางอันเก่าออกก่อน
อืม
ให้มันมาทางนี้เหมือนเดิม อืม เป็นไง โอเค ดีขึ้นเยอะ โอเค แบตมาใส่ก็ได้เลย ก็วิ่งเยอะก็ใช้ของเก่าเลยอายกซ้ายออก แล้วของเก่าไม่ค่อยได้วิ่งเดี๋ยวก็เสื่อม หมุนเอา
มันกระดกขึ้นอย่างนั้นเหรอ มันก็กระเด็นใส่ฝั่งยิงไหมเนี่ย เวลามันเดือดอะ
อืม
ได้อยู่มั้ง
เดินขึ้นมานิดนึง ขึ้นมานิดนึงอ่า
อืม
เราตัดสั้นไปอ่ะแต่ว่ามันไม่ถึง
มันพอดีแหละแต่ตัวเองอะตัดออกสั้นเองตัดทั้งสองรอบนึง
ไม่ถึงนู่นหรอก
ตัดเผื่อยาวเลย จะปิดฝาแล้วมันไม่ติดเหรอ
บวก อืม ไม่ติดเลยมันก็กดลงไป
มันโดนตรงนี้
ใส่นี่ก่อน ท่อไหน
อ่ะ
อุ้ยท่อขาดเอ้างานเข้าแล้ว
มันขาดหมดแล้ว
เออพี่เปลี่ยนไปแล้วนะ อ่ะเรามาใส่แบตเตอรี่ครับผม
ใช่เลย
บวก บวก เออบาดมืออยู่นะ
ไม่เอา อะไรเช็ดมันเหรอโมเบะไอ้น้ำกรดอ่ะ
นี่ เดี๋ยวค่อยเช็ด
เอาทิชชู่เปียกมาเช็ดมัน
บวก ลบ ลบ
ยังก็ ไม่ล้างขั้วมันสักหน่อยฝั่งนี้
ก็ไม่มีปัญหา ไม่คิดพริกเกลือเลย
เสร็จยัง
เดี๋ยวดิฝาก่อนสิ ทำไมฝาเปื้อนจังเลย เดี๋ยวฝาไปล้างก่อน อ่ะโอเคเราเสร็จครับผม เดี๋ยวเซตตู้ฝาไปล้างก่อน